ขออนุญาตจับเวลาค่ะ
Innovation นวัตกรรมเรามุ่งเน้นเพราะจำเป็นในหลักเกณฑ์เห็นคุณค่า
เรามุ่งมั่นผลักดันพัฒนา Just Say No ไม่พึ่งยาอีกต่อไป
กราบพระบาททูลกระหม่อมอุบลรัตน์พระดำรัสสร้างโครงการงานยิ่งใหญ่
เราจะสร้างเครือข่ายให้เกรียงไกรหลอมรวมใจของพระองค์ทรงพระเจริญ
ถ้าเราทำ TO BE สิ่งดีๆก็จะเกิดพวกเราก็จะรอด We are To be we will survive ช่วงเวลาที่ผ่านมาในปีนี้พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยองได้มีการวาง roadmap และแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์การดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานระดับทอง
มีการดำเนินการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่
มีการดำเนินงานตามเกณฑ์อย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน
มีการสร้างและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าประสงค์ที่วางไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมศักดิ์สิทธิ์ติปายานนท์ประธานชมรม
ดิฉันบีสุริวัฒน์เลขานุการชมรม
ผมสาธิตใจจำหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม
ผมฤทธิชัยนอกผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
พวกเราเป็นคณะกรรมการรุ่นที่เจ็ดเรือนจำกลางระยองตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงแบ่งการควบคุมออกเป็น 10 แดน มีผู้ขังกว่า 5,000 คนและมีผู้ขังคดียาเสพติดถึง 80%เรือนจำกลางระยองจึงได้น้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการมาปรับใช้ตั้งแต่ปี 2559 ปัจจุบันได้ย่างก้าวสู่การดำเนินงานเป็นปีที่ 7 มีการวางวิสัยทัศน์พันธกิจและมีกรอบแนวคิดการดำเนินงานโดยใช้หลักการ SMILE
ซิมเลต
ทำงานและรอยต่อทุกพื้นที่ทุกแดนทุกมิติ
เมตร
มีเพื่อนมีทีมมีเครือข่ายภายในภายนอก คิดและทำมีการบูรณาการด้วยเป้าหมายเดียวกันคือความเป็นหนึ่ง
Integrate
ไลท์
เป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนสร้างงานด้วยใจและปัญญา
Encourage
เสริมพลังเพื่อก้าวผ่านความท้าทายปลายทางผู้ต้องขังดีเก่งสุขเป็นเรือนจำแห่งสุขภาวะและ
เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติดเรายังคงดำเนินการตามหลักการ3ก3ยอ
กองที่หนึ่งคือกองกรรมการกรรมการของเราแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษาคือผู้บัญชาการและทีมเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางระยอง และเรายังได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคณะคือคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ภายนอกมีท่านผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้มาร่วมเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนและบูรณาการการดำเนินงานให้กับพวกเรา
ส่วนที่สองคือคณะกรรมการดำเนินงานในส่วนผู้ต้องขังมีหน้าที่พิจารณาจัดทำแผนและจัดกิจกรรมต่างๆให้กับสมาชิกแบ่งออกเป็นหนึ่งคณะกรรมการชมรมมีเจ็ดฝ่ายรวมทั้งสิ้น235 คนสองคณะทำงานศูนย์เพื่อใจเพื่อจัดบริการศูนย์เพื่อใจให้กับสมาชิกรวมทั้งสิ้น 80 คน คณะกรรมการและคณะทำงานในส่วนผู้ต้องขังเราได้มาจากการคัดเลือกสมัครเป็นจิตอาสาและสรรหามาด้วยวิธีการที่เป็นที่ยอมรับของสมาชิกครอบคลุมทุกแดนมีโครงสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบ และเป็นตัวแทนของสมาชิกที่อยู่ระหว่างการควบคุมตัว มีระเบียบปฏิบัติสำหรับกรรมการที่ชัดเจนมีวาระและการทำงานไม่เกิน
ถ่ายรองผู้ว่าอะไรด้วย
2 ปี มีการปรับเปลี่ยนตามวาระหรือตามความเหมาะสม มีการประชุมร่วมกันไม่น้อยกว่าเดือนละหนึ่งครั้ง
ส่วนที่ 2 กองทุนเรามีแหล่งที่มาจาก 3 ทางคือ 1 จากการสนับสนุนของกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการและทีมเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางระยองสองหามาจากการระดมทุนหมุนเวียนทุนอย่างต่อเนื่องจากการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การผลิตสินค้าที่ระลึกฝีมือสมาชิกชมรมและ 3 ได้มาจากการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและท้องถิ่น มีบัญชีเฉพาะชื่อบัญชีกองทุนชมรมเรามีเงินทุนหมุนเวียนในบัญชีเป็นจำนวน 67,300 บาท เราบริหารกองทุนโดยยึดหลัก2ปปที่1 ปที่
โปร่งใส ประโยชน์
2 ในปีที่ผ่านมาเราได้ใช้เงินในยุทธศาสตร์ที่ 1 15เปอร์เซ็นต์ยุทธศาสตร์ที่ 2 15เปอร์เซ็นต์ยุทธศาสตที่ 3 20เปอร์เซ็นต์เหลือเป็นสำรองเพื่อความมั่นคงและยั่งยืน 40เปอร์เซ็นต์และแบ่งให้สมาชิก TO BE 10เปอร์เซ็นต์
จัดเต็มคาราเบลไปเลยครับพี่
กองที่สามคือกองกิจกรรมเรามีกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อสร้างกระแสสร้างความรู้สร้างความเข้าใจสร้างความต่อเนื่องสร้างเสริมและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรามุ่งเน้นทำกิจกรรมที่เหมาะสมเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดีมีความสุขหลักการดำเนิน กิจกรรมของเราหนึ่งมีการประเมินความพึงพอใจสองมีการปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกสามมีการติดตามประเมินผลเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่อง เราได้มีการวางแผนการดำเนินงานผ่านแผนปฏิบัติงานที่ระบุกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมถึงมีการจัดทำแผนการดำเนินงานทั้งระยะสั้นระยะยาวเพื่อการดำเนินงานสู่ความยั่งยืน
กิจกรรมที่ได้ดำเนินการเราดำเนินการภายใต้สามยุทธศาสตร์หลักของโครงการครับ เรามีกิจกรรมทั้งหมด 49 กิจกรรม แบ่งออกเป็นกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่ 1 24 กิจกรรม กิจกรรมยุทธศาสตร์ที่ 2 17 กิจกรรม และกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่3อีก8กิจกรรมครับ
จากสรุปผลการดำเนินกิจกรรมจำนวนและประเภทกิจกรรมหลากหลายตอบสนองกับประโยชน์และเพียงพอกับความต้องการของสมาชิก สมาชิกมีความพึงพอใจในกิจกรรมร้อยละร้อยมีการดำเนินกิจกรรมตามแผนยุทธศาสตร์ครบตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแผนร้อยละร้อย
ยุทธศาสตร์การดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในปีนี้เรามีการผลิตสื่อใช้สื่อสังคมออนไลน์และเทคโนโลยีต่างๆในการสร้างกระแสรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิก และบุคคลภายนอกได้เข้าใจการดำเนินงานของชมรม มีการรณรงค์จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเราจัดกิจกรรมเพื่อสร้างกระแส และรับสมัครสมาชิกทุกเดือนดำเนินงานเพื่อให้เกิดสามขอ ขอเข้าใจขอเข้าถึงขอเข้าร่วม ขอเข้าใจได้ประชาสัมพันธ์ผ่านแผ่นพับเสียงตามสายการจัดนิทรรศการสื่อวิดีโอเพื่อสร้างกระแสสร้างความรู้สร้างความเข้าใจในโครงการ ขอเข้าถึงเราสร้างการเข้าถึงในทุกช่องทาง ขอเข้าร่วมเราได้สร้างการเปิดใจยอมรับและเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการด้วยความสมัครใจ
ในปีนี้ได้มีการจัดงานรวมพลคน TO BE ภายใต้ทีมงาน TO BE NUMBER ONE TO BE Power เพื่อกระตุ้นการดำเนินงานของชมรมให้เกิดความเข้มแข็งและต่อเนื่อง
นวัตกรรมเด่นหนึ่งโปรแกรม Microsoft Access ระบบจัดเก็บข้อมูลสมาชิกข้อมูลผลงานเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาติดตามประเมินผลการเข้าถึงการเข้าใช้การเข้าร่วมกิจกรรม
2 แผ่นพับ 2BPR แผ่นพับ 5G 2B นวันเพื่อถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารในการดำเนินงานของชมรมให้กับสมาชิกและชมรมเครือข่ายเพื่อก้าวขึ้นเป็นระดับทอง
ผลจากการดำเนินงานทำให้เรามีชมรม TO BE NUMBER ONE รวม 9 แดนมีสมาชิกชมรมเป็นเจ้าหน้าที่ 180 คน เป็นผู้ต้องขัง 5,325 คนคิดเป็น 100%จำนวนสมาชิกชมรมร้อยละ91.12 รู้จักสื่อสัญลักษณ์มีความรู้และเข้าใจข้อมูลที่สำคัญของโครงการ สมาชิกร้อยละร้อยมีทัศนคติที่ดีต่อโครงการ
สุดยอด ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิกเรามีกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิก ให้สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ 3 ด้านนั่นก็คือ 1 กิจกรรมทางศาสนา 2 กิจกรรมจิตอาสาอสรจ TO BE NUMBER ONE 3 กิจกรรมเสริมคุณค่าพัฒนาศักยภาพทั้งในด้านทักษะความรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ
การดำเนินงานศูนย์เพื่อใจเรามุ่งเน้นการก้าวสู่ความเป็นเลิศด้านศูนย์เพื่อใจในประเภทเรือนจำและทัณฑสถาน
เรามีการจัดอบรมแกนนำศูนย์เพื่อนใจใหม่ปีละหนึ่งรุ่น เรามีการอบรมทบทวนองค์ความรู้เทคนิคการดำเนินงานให้กับแกนนำศูนย์เพื่อนใจเก่าปีละหนึ่งครั้ง มีจำนวนผู้ผ่านการพัฒนาเป็นแกนนำรวม 313 คน
เรามีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ตามเกณฑ์มีการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์สำหรับสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ
เราจัดตั้งศูนย์เพื่อใจไว้คอยบริการในแดนต่างๆจำนวน 6 แดนดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับปรุงสร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอยู่ที่ผ่านมามีสมาชิกเข้าถึงและใช้บริการในภาพรวมที่เป็น 100%จำนวนสมาชิกชมรมร้อยละ1%เราดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับปรุงสร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอยู่ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาหนึ่ง
ความเครียดลดลง
สองความสุขเพิ่มขึ้น
สาม EQ ได้รับการพัฒนา
สี่ปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขความคาดหวังในการดำเนินการในภาพรวมเราต้องการให้เกิดการเห็นศักยภาพเกิดความภาคภูมิใจในตนเองและจัดคิวทั้งเจ็ดนั่นก็คือ IQ EQ CQ MQ PQ AQ และ SQ
การดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นมีกระบวนการคัดกรองมีการจัดทำโปรแกรมบำบัดฟื้นฟูดูแลแบบบูรณาการด้วยรูปแบบแผนและกายจิตสังคมบำบัดปี 2566 มีการดำเนินงานได้ 1 รุ่นรวม 396 รายบำบัดครบตามเกณฑ์ไม่กลับไปเสพซ้ำ396 ราย ศึกษาต่อฝึกอาชีพภายใน 396 ราย คิดเป็นร้อยละร้อยต่อยอดการดำเนินงานเป็นเรือนจำสีขาวปลอดจากบุหรี่และยาเสพติดทุกชนิด
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเราได้มีการสนับสนุนการดำเนินงานของชมรมเครือข่ายที่มีอยู่เดิมให้เข้มแข็ง โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์การทำงาน TO BE NUMBER ONE สู่สมาชิกและเครือข่าย
เราจัดให้มีการลงนามความร่วมมือการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ผ่าน QR Code
เรามีการพัฒนาแกนนำพัฒนาสมาชิกในทุกรูปแบบทั้ง onsite on ground ออฟไลน์ออนไลน์และ on air
มีการพัฒนาช่องทางโซเชียลมีเดียเพื่อสนับสนุนแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาเครือข่าย มีการรายงานผลทุกวันผ่านเพจชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยอง
เราได้มีการจัดการสร้างพัฒนาเครือข่ายพัฒนาสมาชิกแกนนำผ่านระบบซูมร่วมกับสถานศึกษากรมราชทัณฑ์เรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศ เพื่อพัฒนาสนับสนุนชมรมเครือข่ายในการประกวดผลงานระดับจังหวัดภาคประเทศอย่างต่อเนื่อง
นวัตกรรมเด่นคู่มือแนวทางก้าวฐานการเรียนรู้เพื่อก้าวสู่การดำเนินงานอย่างมีมาตรฐานเพื่อสนับสนุนการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีการเผยแพร่ทำให้เกิดการใช้งานทำให้เกิดประโยชน์ต่อชมรมภายนอกโดยรวม 12 ชมรม 10 จังหวัด
ผลจากการดำเนินงานภายในช่วยสนับสนุนหรือจัดกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายเดิมปีละ 12 ครั้ง ภายนอกปัจจุบันเรามีเครือข่าย TO BE NUMBER ONE Smart Network เครือข่ายที่เราไปช่วยสร้างและขยายการดำเนินงานในเรือนจำและทัณฑสถาน ปี 2506 เรามีเครือข่ายเพิ่มขึ้น 9 แห่งเครือข่ายที่เราไปช่วยพัฒนา ปี 2566 เรามีเครือข่ายเพิ่มขึ้น 3 แห่ง เครือข่ายที่เพิ่มขึ้นทั้ง 12 แห่งเข้าร่วมการประกวดระดับภาคเพื่อมุ่งสู่ระดับประเทศต่อไป
เชียร์ตลอดระยะเวลา 7 ปีด้วยความร่วมมือความตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทการดำเนินงานอย่างจริงจังเข้มแข็ง ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การดำเนินงานดังนี้
สมาชิกมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤตินิสัยไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่ในกฎระเบียบวินัยของเรือนจำสามารถเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
สมาชิกสามารถใช้ผลงาน TO BE NUMBER ONE ในการทำพักโทษ
สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น
ประธานชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยองรุ่นที่ 5 ได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่างที่ทรงคุณค่าประจำปี 2564 จากชมรมสายใจไทยแทนคุณแผ่นดิน
นายสมพงษ์สนิทมัจจาโรประธานกรรมการที่ปรึกษาชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยองได้รับพระราชทานโล่รางวัลเกียรติยศประเภทบุคลากรในสังกัดกระทรวงยุติธรรม TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2565
ตัวชี้วัดทั้ง 3 หมวด 25 ตัวชี้วัดบรรลุผลสำเร็จทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ
ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยองของเราได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งรักษาดูงานที่มีคุณค่า
มีการนำกิจกรรมและผลงานของชมรมไปเผยแพร่จนได้รับรางวัลจากสำนักงานปปส
ผลงานด้านการบริหารจัดการชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรือนจำกลางระยองโดยใช้รูปแบบ SMILE ได้รับรางวัลด้านการบริหารและพัฒนานวัตกรรมจากมูลนิธิเพื่อสังคมไทยและนำไปเผยแพร่
ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยองได้รับรางวัลประธานญาณสังวรสาขาทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
จากการเก็บข้อมูลแกนนำสมาชิกที่กลับสู่สังคมประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตและร้อยละของการกลับมากระทำผิดซ้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
ตามคำสัญญาที่ว่าเราจะดำเนินงานโครงการกันอย่างต่อเนื่อง เราได้สร้างปัจจัยเอื้อเพื่อการดำเนินงานที่ยั่งยืน
มีการจัดการลงนามความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อรวมพลังสร้างเครือข่ายแบบไร้รอยต่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการเตรียมความพร้อมมันปล่อย ให้โอกาสให้การดูแลช่วยเหลือสมาชิกชมรมที่จะพ้นโทษหรือจำชั่วคราวของไม้แก้ว
การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน
มีกิจกรรมโครงการที่เป็นประโยชน์กับ สมาชิกชมรมชุมชนสังคมในนามสมาชิก TO BE NUMBER ONE เพื่อสร้างผลงานและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับโครงการ
สมาชิก TO BE
แม้เรือนจำก็ทำดีได้
ได้จัดให้มีกิจกรรมเสริมพลังสร้างระบบ และพัฒนาคนแบบเป็นรูปธรรมผ่านโครงการ From Zero to Hero สำหรับไปพัฒนางานเพื่อสืบสานพระปณิธานของทูลกระหม่อมท่านตลอดไป
ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางระยองขอสัญญาว่าจะดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างไม่ย่อท้อ TO BE NUMBER ONE TO BE power พลังของ TO BE จะนำสิ่งที่ดีมาสู่ชีวิต ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตพักเบรก5นาทีนะคะ